สวัสดีครับ ผมเอ็มช่อง Sanchai ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำการรีวิวและทดลองใช้งานบล็อกแบตเตอรี่ไฟฟ้า ตัวนี้ครับบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปลงถ่าน OSUKA รุ่น OSID ขีดห้าสองศูนย์ ซึ่งมีระบบขันบนที่สูงแล้วน็อตไม่ตก การป้องกันน็อตหัวขาดด้วยความเร็ว สอง ระดับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สอง ก้อนในชุดนี้ และไฟ แอล อี ดี เป็นสว่านและบล็อกแบตเตอรี่ในตัวเดียวกัน ตัวนี้เราสามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นดอกสว่าน ดอกบล็อก ดอกไขควง เราก็สามารถเก็บไว้ในนี้ได้ User Menu ของตัวบล็อกกระแทกไร้สาย สายห้อยข้าง แบตเตอรี่ สอง ก้อนครับ แท่นชาร์จ หนึ่ง ตัว แล้วก็หัวสว่าน หนึ่ง ตัว อะแดปเตอร์ หนึ่ง ชิ้น ดอกจำปา แล้วก็บล็อก ที่แถมมาด้วย หนึ่ง ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด มิล สุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องหรือบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายครับ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตัน รอบอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ด้านหน้าของบล็อกกระแทกก็จะมียางรองกระแทกมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีฮะ ก็สามารถถอดออกมาได้ ติดตั้งเข้าไปได้ค่อนข้างง่ายครับ การปรับตั้งค่าเราต้องทำการกดไกสวิตช์ให้ไฟ แอล อี ดี สถานะโชว์ขึ้นก่อนครับ แบบนี้เราก็จะสามารถกดปรับค่าต่างๆได้ ก็จะเป็นการปรับรอบและฟังก์ชันต่างๆของตัวบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ติดตั้งมาเพื่อเวลาที่เราทำงานในที่มืดก็จะสามารถมองเห็นชิ้นงานได้นั่นเอง เป็นสว่านและบล็อกในตัวเดียวกัน นั่นก็คือเขามีตัวหัวสว่านมาด้วยครับ เราสามารถติดตั้งหัวสว่านเข้ากับตัวบล็อกตัวนี้ได้ ก็จะมีอะแดปเตอร์แปลงนะครับ แบบนี้นำมาทำการติดตั้งก่อน จากนั้นก็นำตัวหัวสว่านมาทำการติดตั้ง อุปกรณ์ที่แถมมาด้วยอีกหนึ่งชิ้น นั่นก็คือดอกไขควงตรงนี้ครับ ซึ่งมีมาด้วยหนึ่งตัวหนึ่งชิ้น ชิปล็อกตรงนี้เป็นโลหะครับ เวลาที่เราติดตั้งเข้าและถอดออกนะครับ ก็สามารถทำได้ค่อนข้างง่ายและสะดวก ซึ่งเราสามารถนำมาทำการติดตั้งเข้ากับหัวบล็อกกระแทกตัวนี้ได้ครับ รุ่นแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นรุ่น หนึ่งสองแปด วี เดี๋ยวมาทำการวัดดูแรงดันแบตเตอรี่นะฮะว่าแรงดันแบตเตอรี่ จะอยู่ที่กี่โวลต์ ดี ซี ครับ แรงดันแบตเตอรี่ที่ทำการวัดได้ อยู่ที่ ยี่สิบจุดหก โวลต์ ดี ซี ก็สรุปว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ดี ซี แรงดันชาร์จเต็มที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ดี ซี ครับซึ่งภายในก็จะทำการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ทั้งหมดนะครับ สิบ เซลล์ อนุกรม ห้า และขนาน สอง นะครับ ซึ่งเราสามารถนำอะแดปเตอร์ชาร์จแรงดัน ยี่สิบเอ็ด โวลต์ มาทำการเชื่อมต่อชาร์จด้านบนตรงนี้ได้ เขาก็จะมีช่อง connector ปลั๊ก ดี ซี ครับ ตรงนี้ ซึ่งในชุดนี้ก็จะมีแท่นชาร์จมาด้วยครับ แท่นชาร์จตามรายละเอียดข้อมูลด้านหลังของแท่นชาร์จตัวนี้ก็ใช้แรงดัน หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ตัวนี้จะเป็นแรงดัน Input ครับ แล้วก็ Output ก็จะเป็นแรงดัน สิบแปด โวลต์ ดี ซี เวลาเราทำการชาร์จตัวแท่นชาร์จก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการชาร์จด้วยครับ เมื่อเราทำการติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ถ้าไฟโชว์ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ก็แสดงว่าแบตเตอรี่เต็ม มาทำการทดลองอีกหนึ่งก้อนครับที่มาในชุดนี้ แบตเตอรี่ก้อนนี้ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ เพราะว่าไฟ แอล อี ดี จากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดงก็แสดงว่ากำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ แล้วก็รอให้เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะชาร์จเต็ม สำหรับใครที่สนใจบล็อกกระแทกไร้สายของแบรนด์นี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ มาทำการทดลองถอดน็อตล้อรถกระบะครับ ตัวนี้ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งลูกบล็อกที่แถมมาด้วยก็เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มิล เช่นกันครับ ก็สามารถถอดออกมาได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว แล้วก็จะทำการ ขันเข้าไปให้อยู่ที่ตำแหน่งเดิม ซึ่งเขาก็สามารถขันเข้ามาที่ตำแหน่งเดิมที่ขันออกได้ก็ถือว่าบล็อกตัวนี้ มีแรงบิดที่ใช้ในการถอดน็อตรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ก็จะนำบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายหรือบล็อกกระแทกตัวนี้นำมาทำการประกอบโต๊ะครับ โดยจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งสำหรับอุปกรณ์ในการติดตั้งก็จะใช้เป็นสกรูสำหรับงานไม้แบบนี้ครับ ก็นำหัวสว่านที่แถมมาในชุดบล็อกแบตเตอรี่ตัวนี้นำมาติดตั้งและติดตั้งดอกสว่านเข้าไปเพื่อเจาะนำศูนย์ไม้ชิ้นแรกก่อน หลังจากนั้นก็จะใช้ดอกบล็อกแปดมิล ดอกบล็อกแปดมิลตัวนี้ไม่มีแถมมาด้วย เราต้องไปซื้อเพิ่มเอง ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับ สกรูขันไม้ที่ผมทำการนำมาติดตั้งจะมีขนาด สาม นิ้ว แล้วก็ สี่ นิ้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ดีมากครับ หลังจากได้ทำการทดลองใช้งานจริงก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีครับสำหรับบล็อกแบตเตอรี่ไร้แปลงถ่าน ของแบรนด์ OSUKA และทั้งหมดนั้นก็จะเป็นการทดลองใช้งานตัวบล็อกแบตเตอรี่ OSUKA ตัวนี้ครับ ซึ่งนำไปใช้กับการถอดน็อตล้อรถนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดี แล้วก็นำไปใช้กับสกรูในงานไม้หรืองานเหล็ก ถ้าใครดูแล้วสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบล็อกแบตเตอรี่ไร้สาย OSUKA ตัวนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งานบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปลงถ่านก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ